เมื่อโลกใกล้จะแตกความโกลาหลสุดบรรยาย จึงเกิดขึ้นทั่วโลก สวัสดีครับผมมิสเตอร์สปอยวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง How It Ends หนังปี 2018 คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์กด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดในการแจ้งเตือน แอดมีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำ ราคาเริ่มต้น 29 บาท จากปกติ 209 บาท ใช้งานได้ทั้งหมด 3 แอปเลยทีเดียว โคตรคุ้ม ใช้ได้ทั้ง YouTube Premium YouTube Music ยังไม่พอ เราแถม Viu Premium ไปอีกฟินฟินๆใช้อีเมลตัวเองได้เลย ปิดหน้าจอก็ยังฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดพร้อมกันได้อีกด้วย สำหรับคนที่ใช้บริการร้านอื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ @cat4k หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เปิดเรื่องมาพระเอกวิว และนี่คือแฟนของเขา พวกเขาได้เข้ามาตรวจดูว่าลูกที่อยู่ในท้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง และผลสรุปก็คือพวกเขาทั้งสองได้ลูกชายครับ พระเอกก็ดีใจมากๆ ทั้งสองคนก็เลยแยกย้ายกันกลับ นางเอกจะบินไปที่ซีแอตเทิลส่วนพระเอกต้องทำธุระอะไรสักอย่าง และเขาจะขึ้นเครื่องตามนางเอกไปทีหลัง เพราะทั้งสองคนได้ย้ายบ้านไปที่ซีแอตเทิลแล้ว พระเอกก็เลยเดินทางไปหาพ่อตาที่ชื่อว่าทอม จะเรียกว่าพ่อตาเลยนะครับ พ่อตาคนนี้ก็คือพ่อของนางเอก และนี่คือแม่ยายของเขา ทั้งสองมานั่งกินข้าวเย็นด้วยกัน โดยที่พระเอกก็ไม่ค่อยจะลงรอยกับพ่อตาเอามากๆ ในวินาทีที่เขามาหาพ่อตาของเขา พ่อตาก็พูดเหน็บแนมให้กับพระเอก แต่ก็ถูกห้ามด้วยแม่ยาย บรรยากาศระหว่างกินข้าวนั้น มันก็เริ่มจะไม่ดีแล้ว พระเอกก็เลยขอตัวกลับไปห้องพักก่อน พอรุ่งเช้านางเอกได้โทรมาปลุกพระเอกว่าให้ขึ้นเครื่องมาหาเธอได้แล้ว แต่ระหว่างที่วิดีโอคอลอยู่นั้นก็เกิดเสียงประหลาดฝั่งของนางเอก ซึ่งมันดังเอามากๆ เหมือนฟ้าผ่านางเอกก็ตื่นตระหนกมากๆ แล้วก็บอกว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ช่วยฉันด้วยวิว และสัญญาณโทรศัพท์ก็ได้หายไป เมื่อเป็นอย่างนั้นพระเอกก็ตกใจและเป็นห่วงภรรยาของเขามากๆ พระเอกรีบไปที่สนามบินทันที เพื่อที่จะขึ้นเครื่องบิน พอมาถึงพระเอกก็ได้พบว่าสายการบินมัน delay ไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีความผิดปกติอะไรมากมายในตอนนี้ทำให้เขาไม่สามารถไปหานางเอกได้ ในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้มองดูทีวีที่สนามบิน แล้วก็มีข่าวรายงานว่าที่ซีแอตเทิลเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงทำให้สายการบินต้อง delay พระเอกก็หมดหนทางก็เลยเดินทางไปหาพ่อตาของเขา และพ่อตาก็บอกกับพระเอกว่าฉันจะเดินทางด้วยรถยนต์เพราะเขาก็รู้สึกเป็นห่วงลูกสาวของเขาเหมือนกัน แต่พระเอกกลับบอกว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นสักอย่าง ผมจะลองให้สายการบินกลับมาใช้การอีกครั้ง และจะค่อยบินตามไปทีหลัง พ่อตาเลยตอบกลับมาทันทีว่าเหตุการณ์มันไม่ปกติแล้ว เครื่องบินรบบินเต็มท้องฟ้าเลย สายการบินคงกลับมาใช้การไม่ได้ง่ายๆ เพราะไฟมันดับไปทั่วประเทศนะครับ และเขาก็ได้ชักชวนให้พระเอกขึ้นรถไปด้วยกัน พระเอกก็ได้ตอบรับคำชวนของพ่อตา ทั้งสองคนก็เลยเอารถไปเพื่อที่จะเดินทางไปหานางเอก ระหว่างทางพ่อตาก็ให้พระเอกไปเติมน้ำมันเต็มถัง และก็ให้ใส่น้ำมันสำรองเอาไว้ด้วย ใส่ไว้ในแกลลอน ส่วนตัวพ่อตาจะไปหาเสบียงมาตุนไว้ บรรยากาศในตอนนี้ไม่ค่อยจะดีนัก เหมือนกับว่าคนในเมืองจะอพยพไปไหนสักที่ ในระหว่างที่พระเอกกำลังเติมน้ำมันอยู่นั้น ก็มีโจรกระจอกมาปล้นรถเขา แต่ทว่าพ่อตาก็ได้มาห้ามเอาไว้ อย่างทันท่วงที พ่อตาเลยบอกว่านั่นมันเป็นรถของฉัน แต่โจรกระจอกก็บอกกับพ่อตาว่า เอาเงินของพวกแกมาให้หมด ส่วนพ่อตาก็ทำทีเดินไปที่กระโปรงรถเพื่อจะหยิบเงินสดให้พวกมัน แต่กลับกลายเป็นว่าพ่อตาได้หยิบปืนขึ้นมาแทน แล้วเอามาขู่โจรกระจอกพวกนั้นทำให้พวกมันวิ่งหนีไปในทันที และทั้งสองก็ออกเดินทางไป พอขี่มาได้สักพัก พวกเขาทั้งสองคนก็เจอกับด่านตรวจ พวกทหารบอกกับพ่อตาว่า ตอนนี้ห้ามออกจากเมือง เพราะสัญญาณโทรศัพท์มันไม่มี และไฟฟ้าตอนนี้ก็ดับไปทั่วโลก ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา จะไม่มีใครมาช่วย แต่ทว่าพ่อตาตรงไปคุยกับทหารว่าเราจำเป็นต้องผ่านไปจริงๆ และก็บอกอีกว่าเขาเคยทำงานให้กับกองทัพเรือ ซึ่งก็ทำให้เรารู้แล้วว่าพ่อตาเคยเป็นทหารเรือมาก่อน แต่เกษียณออกมานานแล้ว เมื่อทหารได้ยินแบบนั้น ก็ยอมปล่อยให้พวกเขาทั้งสองคนผ่านไป ระหว่างการเดินทางนั้นทำให้เรารู้ว่าบนถนนแทบจะไม่มีรถวิ่งผ่านเลย และได้เห็นรถไฟของกองทัพขนรถถังเพื่อที่จะไปซีแอตเทิลทั้งสองเลยเห็นว่าเหตุการณ์มันชักจะไม่ดี ชักจะยังไงยังไงแล้ว และรีบขับรถไปในทันทีพอตกดึกก็ได้มีรถตำรวจขับตามพวกเขามา และพ่อตาก็จอดรถให้พระเอกก็อาสาที่จะลงไปคุยกับตำรวจ แต่ทว่าพ่อตาได้มองที่กระจกหลังกลับกลายเป็นว่าคนที่อยู่ในรถไม่ใช่ตำรวจ พ่อตาเลยเรียกให้พระเอกกลับขึ้นมาในรถ คนที่อยู่ในรถตำรวจนั้นได้ใช้ปืนยิงไปที่รถของพ่อตา และรีบขับรถตามพวกเขาทั้งสองไป พ่อตาเลยใช้ให้พระเอกหยิบปืนขึ้นมาเพื่อที่ให้ยิงสวนไป แต่พระเอกกลับใช้ปืนไม่เป็นครับพ่อตาเลยใช้จังหวะที่ตัวเองกำลังขับรถอยู่นั้น สอนให้พระเอกใช้ปืน พระเอกเลยยิงสวนไปทำให้รถของโจรที่ขับตามมาได้เสียหลักทำให้พวกเขาขับรถหนีออกไปได้ แต่ทันใดนั้นก็มีกวางมาตัดหน้ารถทำให้รถเสียหลัก และก็ลงไปข้างทาง เลยทำให้พระเอกสลบไป พอพระเอกตื่นขึ้นมาก็พบว่าพ่อตาหายไปแล้ว ทันใดนั้นโจรก็ได้ขับรถตามมาพอดี และก็เอาปืนจ่อพระเอกเอาไว้ จู่ๆพ่อตาก็มาจากด้านหลังเลยใช้ด้ามปืนฟาดไปที่โจรคนนั้นจนสลบไป พระเอกเลยลงมาดูอาการของพ่อตา ก็พบว่ากระดูกซี่โครงของพ่อตาหักไปแล้ว และรถของพวกเขาก็ได้เสียอีก ทั้งสองเลยใช้รถตำรวจของโจรนี่แหละ ในการลากรถของพวกเขาไป เพื่อหวังว่าจะเอาไปซ่อม ในระหว่างทางก็เข้าไปสู่วันที่สองพวกเขาเลยแวะที่เมืองเมืองหนึ่งพอไปถึงร้านซ่อมนั้น เลยให้เด็กสาวคนหนึ่ง ซึ่งทำงานเป็นช่างซ่อมรถ ให้ซ่อมรถของพวกเขา ช่างที่ซ่อมรถชื่อว่าริกกี้ ช่างก็บอกกับเขาว่าหม้อน้ำรั่ว ฉันได้อุดหม้อน้ำไว้ให้แล้ว แต่มันก็จะรั่วอีกไม่นาน เดี๋ยวฉันจะให้อะไหล่สำรองไปด้วยเผื่อมันจะรั่วอีก พ่อตาเลยชักชวนให้ช่างไปกับพวกเขาสองคน เพราะว่ากลัวรถจะเสียอีก โดยที่จะให้เงินไป 1,000 ดอลลาร์ ช่างก็ได้ตอบรับคำชวนทันที เพราะว่าช่างตั้งใจจะเดินทางไปแคลิฟอร์เนียอยู่แล้ว เพราะมันเป็นทางผ่านของพวกเขาพอดี และทั้งสามก็ออกรถไปทันที โดยที่เขาได้ดูดน้ำมันจากรถตำรวจมาใส่ในรถของพ่อตาด้วย พอเดินทางมาจนดึกจู่ๆ พวกเขาก็ได้เห็นรถที่เกิดอุบัติเหตุต่อหน้าต่อตา พอพระเอกได้เดินลงไปดู ก็พบว่าพวกเขาได้เสียชีวิตลงไปทั้งหมดแล้ว พ่อตาเลยบอกว่าให้รีบกลับมาที่รถ เราจะต้องเดินทางไปกันต่อทำให้ช่างเสียใจกับสิ่งที่เห็นเอามากๆเมื่อทั้งสามออกรถไปได้สักพักก็ต้องแวะข้างทางอีกเพื่อเติมน้ำมันสำรองทันใดนั้นก็เห็นกลุ่มเมฆขนาดใหญ่ลอยมาทางพวกเขาแต่ว่าฝนมันก็ตกหนักเกินไปครับทำให้พวกเขามองไม่เห็นทางพ่อตาเลยตัดสินใจที่จะจอดรถใต้สะพานลอยพอรุ่งเช้าก็เข้าสู่วันที่3ทั้ง3คนเลยออกรถเดินทางไปกันต่อแต่ในระหว่างการเดินทางพระเอกก็จะแวะพักที่เมืองเมืองหนึ่งซึ่งเมืองที่พระเอกไปนั้นเป็นบ้านของเพื่อนพระเอกพอทั้งสามกำลังจะเข้าไปในเมืองก็มีนายอำเภอมาถามว่าพวกนายจะไปไหนกันพระเอกได้ตอบกลับไปว่าผมจะไปที่บ้านของเพื่อนผมซึ่งมันอยู่ในเมืองนี้นายอำเภอจึงให้พวกเขาผ่านไปได้โดยที่ให้รถอีกคันตามไปดูด้วยว่าพวกพระเอกเข้าไปในบ้านของเพื่อนจริงไหมพอพระเอกมาถึงบ้านเพื่อนก็ได้เตรียมเสบียงและน้ำไว้และก็ออกเดินทางไปกันต่อแต่ในระหว่างทางพวกเขาได้แวะที่สวนสนุกร้างเพื่อที่จะไปตามหาน้ำมันและเสบียงแต่อาการของพ่อตานั้นก็ทรุดหนักลงไปเรื่อยๆครับพอพวกเขาได้น้ำมันมาพอประมาณก็ออกเดินทางต่อและก็กลับรถมาได้สักพักพระเอกก็พบว่าสัญญาณโทรศัพท์ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งพ่อตาเลยเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่านางเอกได้ฝากข้อความไว้ว่าพ่อคะช่วยหนูด้วยและบอกกับริกทีว่าแล้วสัญญาณก็ดับไปอีกครั้งครับทำให้อ่านข้อความได้ไม่จบระหว่างทางพวกเขาที่กำลังเดินทางอยู่นั้นข้างทางก็เต็มไปด้วยฝูงชนมากมายที่เดินอยู่ข้างถนนและทางข้างหน้าก็พบว่ามีไฟป่าแต่ก็ไม่ทำให้ทั้งสามถอยได้ทั้งสามเลยตัดสินใจที่จะฝ่าหมอกควันและไฟป่าเข้าไปพอขับมาได้สักพักก็มีหญิงสาวคนหนึ่งมายืนบังถนนไว้และกำลังขอความช่วยเหลือจากทั้งสามคนพระเอกได้ลงไปดูและได้ช่วยเหลือทันทีแต่จู่ๆก็มีพวกโจรออกมาแล้วปืนข่มขู่พวกเขาเอาไว้และโจรก็ได้ปล้นน้ำมันสำรองของพวกเขาไปจนหมดและก็ได้ขับหนีไปพระเอกไม่รอช้ารีบกลับตามไปทันทีเพื่อจะไปชิงน้ำมันมาคืนพระเอกขับตามไปติดๆโดยใช้ให้ช่างเป็นคนยิงและพ่อตาก็แทบจะยกปืนไม่ไหวแล้วช่างเลยใช้ปืนยิงไปที่ล้อรถของคนร้ายทำให้ยางรถแตกและรถของโจรก็ได้พลิกคว่ำจนไฟลุกไหม้พระเอกไม่รอช้ารีบลงไปเอาน้ำมันทันทีและรถของโจรก็ระเบิดตามหลังมาอย่างเฉียดฉิวช่างรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปมากๆแต่ทุกคนก็ปลอบใจว่าเธอไม่ได้เป็นคนฆ่าเขาหรอกเธอปกป้องพวกเราไว้ต่างหากช่างเลยขอให้พระเอกจอดรถเพื่อจะขอตั้งสติให้ได้ก่อนพระเอกกับพ่อตาก็จะขอเงียบสักแป๊บพอพระเอกตื่นมาก็พบว่าช่างได้หายไปแล้วพระเอกได้บอกกับพ่อตาว่าช่างเขาขอตีตัวออกไปทั้งสองคนก็เสียใจมากๆและไม่คิดที่จะรอช้าทั้งสองเลยเริ่มเดินทางกันอีกครั้งโดยที่ตอนนี้ไม่มีช่างแล้วพอเดินทางมาได้สักพักพวกเขาก็ได้มองเห็นรถไฟของกองทัพครับที่ขนรถถังมาตั้งแต่ต้นเรื่องเกิดตกรางพระเอกอาสาที่จะไปหาน้ำมันสำรองมาให้แต่ในระหว่างที่เขาไปหาน้ำมันอยู่นั้นอาการของพ่อตาก็ทรุดลงเรื่อยๆพระเอกรีบมาดูอาการทันทีพ่อตาเลยบอกว่าเขาหายใจไม่ออกฉันต้องเจาะปอดเดี๋ยวนี้เพื่อจะทำให้เลือดที่คลั่งอยู่เนี่ยออกมาให้ได้พระเอกก็ตัดสินใจใช้ท่อเจาะไปที่ปอดของพ่อตาครับทำให้เลือดกระเด็นออกมาแต่ก็ต้องเจ็บปวดอย่างมากแล้วพ่อตาก็กลับมาหายใจได้อีกครั้งและก็เริ่มออกเดินทางกันต่อในระหว่างการเดินทางนั้นก็ทำให้ทั้งสองคน ได้ปรับความเข้าใจกันมากขึ้นพ่อตากับพระเอกเริ่มกลับมาสนิทกันอีกครั้งพอเดินทางมาจนดึกพระเอกได้ขับมาเจอด่านตรวจแต่ก็พบว่าด่านตรวจพวกนั้นไม่ใช่ของทหารแต่กลับเป็นกลุ่มโจรจำนวนมากทำให้พวกเขาสองคนจำเป็นต้องฝ่าด่านนั้นไปพวกโจรก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ตามไปและตามพระเอกมาติดๆพระเอกได้เบียดรถของพวกนั้นจนล้มไปจนหมดพ่อตาก็ฝืนใจหยิบปืนขึ้นมาและได้ยิงสวนไปเลยทำให้ทั้งสองฝ่าด่านออกมาได้พระเอกก็ดีใจที่พวกเขารอดตายมาได้พอขับรถมาได้สักพักพระเอกก็พบว่าตอนนี้พ่อตานอนแน่นิ่งและเสียชีวิตไปแล้วครับพระเอกก็เสียใจมากแต่ก็ตัดสินใจที่จะขับรถไปต่อและพาร่างอันไร้วิญญาณของพ่อตาไปด้วยทันใดนั้นหม้อน้ำของรถก็ได้เสียลงและรถก็ได้มันดับอีกครั้งพระเอกหมดหนทางพ่อตาก็เสียไปแล้วแถมรถก็ยังมาพังอีกเขาหัวเสียมากๆเขาเลยตัดสินใจที่จะน้ำมันราดไปที่รถก็จุดไฟเผาซะพร้อมกับพ่อตาของเขาพระเอกก็เสียใจมากๆแต่ก็ไม่มีทางเลือกเขาก็ตัดสินใจที่จะเดินทางต่อด้วยเท้าพอเข้าสู่วันที่5พระเอกเดินมาตามถนนก็พบว่ามีรถคันหนึ่งกำลังขับสวนมาเขาเลยโบกรถให้จอดชายคนนั้นที่ขับรถมาก็จอดรถให้กับพระเอกและบอกพระเอกว่าถ้าจะเดินทางไปกับผมผมต้องขอเก็บปืนที่อยู่ในตัวคุณก่อนเพราะผมมีลูกและภรรยาอยู่ในรถและพวกเขาก็ออกเดินทางไปอีกครั้งพระเอกก็บอกกับเพื่อนใหม่ไปว่าคุณขับรถออกไปทางซ้ายก่อนเพื่อที่จะพาพวกเขาไปพักที่บ้านของพ่อพระเอกเพราะบ้านพ่อของพระเอกนั้นดันอยู่แถวนี้พอดี พอมาถึงพระเอกก็พบว่าพ่อของเขาได้อพยพไปแล้วไม่มีคนอาศัยอยู่เลยพระเอกเลยยื่นข้อเสนอให้กับชายคนนั้นไปว่าผมจะให้ครอบครัวคุณถ้าอยู่ในบ้านหลังนี้เพราะบ้านหลังนี้มีเครื่องปั่นไฟและอาหารจำนวนมากแต่ต้องแลกกับรถของคุณเพราะผมจะขับรถของคุณไปหาภรรยาของผมชายคนนั้นตอบรับข้อเสนอทันทีและพระเอกก็จะรถของพ่อของเขาที่จอดไว้ที่โรงรถมาให้เพื่อนคนใหม่แทนเพราะพระเอกจำเป็นต้องขับรถโฟร์วีลและจะเหลือน้ำมันอันน้อยนิดให้พวกเขาด้วยพระเอกเลยออกเดินทางไปด้วยตัวคนเดียวอีกครั้งแต่พอมาถึงเมืองที่นางเอกอยู่เขาก็ตกใจมากเพราะว่าเมืองที่อยู่เบื้องหน้านั้นเมืองทั้งเมืองพังพินาศไปหมดแล้วและก็มีมลพิษมากมายอีกซะด้วยมีฝุ่นละอองเป็นจำนวนมากและได้หยิบหน้ากากกันแก๊สที่รถดับเพลิงมาใส่ และได้เดินทางไปที่หอพักของนางเอกทันที พอมาถึงกลับพบว่าห้องพักมันพังไปหมดแล้วแต่จังหวะนั้นพระเอกได้มองไปที่กำแพงนางเอกได้เขียนจดหมายกับเขาว่าไปเจอกับที่อยู่ตามนี้พระเอกไม่รอช้ารีบไปตามที่อยู่นั้นทันทีพอเขาขับรถมาถึงที่บ้านกลางป่าหลังหนึ่งมีผู้ชายอีกคนออกมาจากบ้านแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก็ได้เอาปืนจ่อพระเอกเอาไว้จู่ๆนางเอกก็ได้วิ่งออกมาหาพระเอกทันทีทำให้เขาทั้งสองได้เจอกันอีกครั้งนางเอกดีใจมากและเล่าว่าตัวเธอกับเพื่อนบ้านเจอแผ่นดินไหวแล้วเราก็มาหลบอยู่ในที่นี่และผู้ชายคนนี้ก็อยู่กับนางเอกผมจะเรียกว่าเพื่อนบ้านนะครับพระเอกได้เล่าเรื่องราวที่พระเอกได้พบเจอมาทั้งหมดรวมทั้งคุณพ่อของเธอที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นทำให้เธอเสียใจเป็นอย่างมากพอตกดึกทั้ง3คนออกมาผิงไฟกลางป่าแต่ว่าเพื่อนบ้านกับพระเอกดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะไม่ชอบหน้ากันมากๆเพื่อนบ้านเลยบอกกับพระเอกว่า ฉันขอดูปืนนายหน่อยสิพระเอกก็ยอมให้ดูเพื่อนบ้านจึงชมว่าปืนสวยดีนะมันจะสวยกว่านี้ถ้ามันบรรจุกระสุนและพวกเขาทั้งสามก็แยกย้ายกันเข้านอนพอรุ่งเช้าพระเอกก็ได้ลงมาจากตัวบ้านกลับพบว่าเพื่อนบ้านกำลังมองเข้าไปที่รถของพระเอกเหมือนจะมีอะไรสักอย่างพระเอกก็เลยเดินไปหาแล้วก็บอกว่านายมาด้อมๆมองๆที่รถฉันทำไมเพื่อนบ้านได้อ้างว่าฉันแค่มาไล่เด็กเมื่อกี้มีเด็กกลุ่มหนึ่งจะมาขโมยของที่รถนายพระเอกสงสัยเอามากๆทั้งๆที่อยู่ในป่าแต่กลับมีเด็กเนี่ยนะเพื่อนบ้านเลยตอบไปว่าถ้านายไม่เชื่อฉัน ฉันจะพาไปดูเองเพื่อนบ้านเลยพาพระเอกเข้าไปในป่าทันใดนั้นเพื่อนบ้านก็ได้เล่าว่าฉันอุตส่าห์ช่วยนางเอกเอาไว้เราทั้งสองคิดว่านายตายไปแล้วฉันมีสิทธิ์ที่จะดูแลแฟนนายต่อนะพระเอกเลยตอบไปว่านายรู้ไหมว่าเธอกำลังตั้งท้องอยู่ทันใดนั้นเพื่อนบ้านก็ชักปืนออกมาเพื่อที่จะยิงพระเอกแต่ไม่ทันการพระเอกได้ชักปืนและยิงสวนออกไปก่อนทำให้เพื่อนบ้านเสียชีวิตคาที่ครับจู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหวอย่างแรงพระเอกก็ได้รีบวิ่งไปรับนางเอกมาและก็รีบขึ้นรถไปและก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังว่าเพื่อนบ้านตั้งใจจะยิงผมจู่ๆแผ่นดินก็ถล่มตามรถมาเรื่อยๆเป็นภาพที่น่าสะพรึงมากๆและหนังก็จบแล้วครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้มิสเตอร์สปอยต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ